สวัสดีค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะมือสองไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนกันนะคะ ในวันนี้เรามีมาให้ชมแล้วค่ะทุกท่านรถกระบะยอดนิยมเลยทีเดียว Isuzu Dragon นะคะ รถยนต์ปี สองพัน ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ อึดถึกทนนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยค่ะ สีสันรอบคันไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนค่ะทุกท่าน หาใช้อยู่นะคะ รุ่นนี้ประหยัดค่ะ เครื่องดี ไม่ไอไม่พ่นนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ ขับขี่ได้ปกติใช้งานได้สบาย คัสซีสวยนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในสะอาด แอร์เย็นเรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้ปกตินะคะ เบาะสวยสะอาดซอกเดิมตะเข็บเดิมคานเดิมนะคะ เพจยังอยู่ค่ะทุกท่าน เพจก็เดิมๆเช่นกันนะคะ มีตำหนิก็ตรงสีไม่ค่อยสวยนี่แหละค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้งานนะคะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้สามารถเจรจาได้นิดหน่อยนะคะ สนใจเข้ารับชมตัวจริงไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถอยู่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์ติดต่อเจ้าของรถอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ติดต่อโดยตรงนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีนะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของรถ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ และไม่ใช่นายหน้าด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ